ถ้านั่นโดนหัวที่ต้อง นั่ง
เอาอีกแล้ว
จะตกเก้าอี้ บุญไม่สนไม่ได้บวช
ขอเรียนเชิญที่ทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยมาถ่ายภาพนะครับได้เวลาทุกอย่างแล้วนะครับ หรือหมดแล้ว เอาอย่างนี้นะ อาจจะของเขาเวลายังอยู่นะ ถ้ามี ที่จะได้ถือของอาถบริขารนะฮะมาถ่ายภาพงานที่แต่งตัวเสร็จเรื่องมาเอาแล้วเอา มาถ่ายภาพก็ เจ้าหน้า หน้าอยู่ไหน พี่น้องที่เดินทางมาจากนครชัยศรีทุกท่านนะได้ถ่ายภาพโอกันนะฮะขอเรียนเชิญครับนะทุกท่านเลยนะขอเรียนเชิญ คุณนก อยู่ไหน ขอเรียนเชิญครับ พี่น้องที่เดินทางมาจากนครชัยศรีทุกท่านเลย นะครับ ท่านเจ้าคุณขอท่านเจ้าคุณถ่ายภาพ
แล้วหนึ่ง
เมียไม่ต้องเป็น10 คนเลย
แล้วหนึ่งสองสาม บูชาพระรับส่งกันนะครับอิมินา สักการเรนะ พุทธัง ปูเชมะ อิมินา สักการเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ อิมินา สักการเรนะ สังฆัง ปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตานะโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามา
ขอเชิญครับปู่ย่าตายายนะพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับให้มาถ่ายรูปจารึกเอาไว้นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ว่า เราได้บวชลูกหลานนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในปีนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะแล้วต่อไป ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะได้บวชลูกหลานของพ่อนาคเมื่อไหร่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ยังไม่รู้ เพราะว่าจะแน่ใจ นะเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญทุกท่านเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอเชิญเลย ครับ ร่วมกันกับเวลาหน่อย ร่วมกันกับเวลาหน่อยเพราะว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
พ่อชาผู้บวชนะก็ รออยู่นะ